ดังหยาดทิพย์ชโลมสุขทุกแหล่งหล้า ดังหยาดฟ้าชโลมใจไทยสมาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ฟ้าประธานเทพสถิตนิมิตไทย พระราชกรณียกิจส่องสว่างกระจ่างทั่ว ทรงล้อมรั้วครอบครัวไทยไฟสมาน ขอพระองค์ทรงพระเกษมสำราญ พระชนยิ่งยืนนาน ทรงพระเจริญเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท เอส แอนด์ ซี Emporium จำกัด ผู้ผลิตรายการ ยกโขยง หกโมงเช้า
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมไทยที่เหลืออยู่ ไทยทีวีสีช่อง สาม และบริษัท เอส แอนด์ ซี Emporium จำกัด โดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์
ผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบ
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
โมงเช้าเยื้องอย่างออกไปยกขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากคนตื่นสายแล้วสลายสลบ
ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง ผลิตภัณฑ์กะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี
ยกขยงหกโมงช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานทางพบ
ปลูกพืชระยะสั้นใช้เมล็ดพันธุ์ตรา
อาจจะมีหลายช่องก็ตามหกโมงดูช่องสามหลายรายการต้องหลบยกขยงโปงชิงเข้าไปชมรายการใหม่ๆนะฮะ
สอนแดง บริษัทปตทจำกัดมหาชน ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอสิงห์ ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน เอ เจ Music Box ผลิตภัณฑ์ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง
ผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบหลายช่องก็ตามหกโมงดูช่องสามหลายรายการต้องหลบยกขยงโปงชิง
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภูมิใจเสนอ ยกโขยง หกโมงเช้า Start Up เออีซี
เข้าไปชมรายการใหม่ๆนะฮะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ ยกโขยง หกโมงเช้า Startup เอ อี ซี นะคะคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้นะคะจิ๊บอยู่ที่จังหวัดตราดนั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เรายังจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรี แล้วก็จังหวัดระยองด้วยนะคะ ห้ามพลาดเลยทีเดียวค่ะ กับยกโขยง หกโมงเช้าค่ะ
ช่วงเที่ยวยกโขยงกับ สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด plus สนับสนุนโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปตท พลังที่ยั่งยืน เอ เจ Music Box
คุณผู้ชมคะ และตอนนี้นะคะเจ๊จะพาคุณผู้ชมมาได้เรียนรู้นะคะ ได้มาเที่ยวในวิถีชีวิตชุมชนของชาวบ้านน้ำเชี่ยวกันบ้างนะคะ และตอนนี้จิ๊บอยู่กับพี่ณนะคะ พี่ณสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ณคะไหนๆก็เป็นคนท้องถิ่น
ใช่ค่ะ
แนะนำจิ๊บหน่อยแล้วกันนะคะ ว่าชุมชนย่านนี้เนี่ยเขาใช้ชีวิตความเป็นอยู่กันยังไงบ้างคะ
ค่ะ ชุมชนที่นะที่นี่นะคะ เป็นชุมชนสองศรัทธา
ค่ะ
นะคะสามวัฒนธรรมนะคะ เขาก็จะมีคำฝันที่ว่าชุมชนสองศาสนา พึ่งพาประมงพื้นบ้าน
อื
ผสานสามวัฒนธรรมค่ะ
อืม
ก็จะอยู่ด้วยกันนะคะสองศาสนาอย่างละครึ่งครึ่ง
ค่ะ
โดยที่ไม่ที่ไม่ที่ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันเลยและอาชีพหลักของคนที่นี่ก็จะประมงเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะอ่ะ แล้วก็มีอย่างหนึ่งจิ๊บเข้ามาปุ๊บจิ๊บสะดุดเลยค่ะคุณผู้ชม ด้านหลัง สะพานสูงมาก ทำไมต้องสูงขนาดนั้นคะ
ค่ะ เมื่อก่อนเราจะมีเรือเรือใหญ่อะลอดเยอะ เราจะมีเรือใหญ่อะขึ้นไปขนของแบบ
ค่ะ
พวกคนเกาะจะเอามะพร้าวเอาส้มโอเอาทุเรียนไปขึ้นทางนู้นเยอะมาก
ค่ะ
เราก็ต้องทำเผื่อ
อืม
ว่า ให้เรือลอดผ่านได้ใช่ค่ะ
ผ่านได้ อ๋อ
จุดนี้ก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์คของบ้านน้ำเชี่ยวนะคะ
อ๋อ
ถ้าใครไม่ข้ามสะพานวัดใจอันนี้ก็
เหมือนมาไม่ถึง
เหมือนมาไม่ถึง
อ่า โอ้พูดอย่างนี้เนี่ยจิ๊บก็ต้องขึ้นละสิ
ใช่ค่ะ กล้าไหมคะ
ไม่
ลองวัดใจกันหน่อยไหมคะ
<laughs> กล้าก็ได้ค่ะแหมไหนๆมาแล้วก็จะได้ครบรถเลยนะคะอ่ะถ้าอย่างนั้นให้พี่น้านำดีกว่าค่ะ
ไม่กล้าก็ได้ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ เชิญค่ะ
เห็นปะเราให้พี่น้านำก่อน ให้พี่น้าขึ้นก่อน คุณผู้ชมคะ ตอนนี้จิ๊บอยู่ที่บ้านขนมไทยโฮมสเตย์นะคะ ซึ่งเป็นขนมอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่จิ๊บไม่เคยเห็น แต่ว่าก่อนที่เราจะไปคุยกันว่ามันคือขนมอะไรเนี่ยนะคะ ต้องขอสวัสดีพี่แต๋วก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้นะคะจิ๊บได้มาที่นี่ เห็นเขาบอกว่ามีขนมอย่างหนึ่ง ที่เหมือนเป็นแบบเป็นขนม เป็น signature ของที่นี่เลยคืออะไรคะพี่แต๋ว
ข้าวเกรียบยานา
ข้าวเกรียบยาหน้า
มันเป็น อาหารของแขกจาม เราอะอพยพมาจากกัมพูชา เราจะมีแผ่นแป้งของเราเนี่ย
อืม
มาเป็นค่ายเหมือนเป็นเสบียงอะอืม
เฮ้ยแค่กินแค่แป้งก็อร่อยคุณผู้ชม
ใช่
ถ้างั้นขอทำได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
มีอุปกรณ์อยู่ครบแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะจ้ะ เออนั่นไง
อันนี้นะคะ
เทรีบเทลงไปตรงตรงกลางเลยแล้วก็เอาก้นกระบวยละเลงเลยอ่ะพอเดี๋ยวมันติดก้น
อ๋อ รู้แล้ว มันติดก้นแบบนี้
อ่ะผิด
มันก็ปิด โอเคค่ะ แล้วอย่างนี้มีกิจกรรมอื่นๆให้ทำอีกไหมคะพี่แต๋ว
มี อันเนี้ยกิจกรรมหนึ่งตัวแล้วมาจะมีการฉักตังเมเหมือน
ชักตังเม
ไม้หวานสมัยก่อนเขาจะเรียกไม้หวาน
นี
สวยอะนะสวยอะ
่ได้แล้ว สวยเป็นคนสอน
ใช่สวยเหมือนคนฝาดด้วย
แล้วงี้สมมุติถ้าหากว่าอยากจะมาค้างคืน
ใช
อ่ามีค่าใช้จ่ายไหมคะ
่เอา
มาค้างคืนด้วยมาทำกิจกรรมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค้างคืนก็ ถ้าต้องสี่คนขึ้นไปเก้าร้อยเก้าสิบแพ็กเกจนะ
สี่คนขึ้นไป โอ้
สองวันหนึ่งคืนอาหารทะเลสามมื้ออาหารทะเลเก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบเองอะ ค่ะ
แล้วก็หลับงอบคนละหนึ่งใบพร้อมกับทำข้าวเกรียบยานานี้ด้วย
รับ อ๋อได้อุปกรณ์หม้อนี้ไปด้วยไหมคะ
อุ้ยไม่ต้องงำต้องเอาไปอะเก้าร้อยเก้าสิบจะเอาหม้อเข้าไปด้วยเกินไปมั้ยน่ะ
โอเคค่ะ โอ้ยวันนี้สนุกมากเลยนะคะ ได้ทำขนมมีเรียกว่าเป็นขนมโบราณใช่ไหมคะพี่แต๋ว
เป็นขนมท้องถิ่นเป็นขนมที่นี่เลยไป แล้วก็ได้ครีเอทีฟด้วยนะ
อืม ได้ครีเอทีฟด้วยเห็นไหมคะ วันนี้ขอบคุณพี่แต๋วมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยวหนูทำให้ต่อ
อ่า
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้นะคะ จิ๊บแล้วก็ท่านดรจะพาคุณผู้ชมนะคะมาทานอาหารเด็ดที่สวนอาหารโจโจ้ค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณแม่ศรีนวลแล้วนะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับคุณน้องศรีนวล
อืม โอ้โห ก็คือ
มีเมนู
เมนูเด็ด
ใช่
มีหนึ่งอย่างที่มีอยู่แค่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองที่เดียวเลย คืออะไรคะคุณแม่
ชื่อแปลก
ผักกระชับอะค่ะเป็น
ผักกระชับ
ผักกระชับ
เป็นผักพื้นบ้านนะคะ
เป็นบ้าน
อืมด้านนู้นนะคะ เขียวๆนั่นลักษณะเหมือนเหมือนเป็นยอดเหมือนยอดดอกทานตะวัน
เอามาทำ
ค่ะเหมือนต้น
เอาอะไรมา
นะคะ
ทานตะวัน
ก็ชิมซะเลยดีไหม
ได้ค่ะ
ทานสดๆได้ใช่ไหมคะคุณแม่
ได้ค่ะจิ้มน้ำพริกสดๆได้
อ๋อ
รสชาติจะหอมกว่าต้นทานตะวันนะคะ
อืม
เป็นไงคะ
ถ้าทาน
จิ้มน้ำพริกน่าจะอร่อย
ค่ะจิ้มน้ำ
ทำ
อืม
พริกได้
แกงส้มก็ดี
ทานสดๆได้ค่ะแล้วก็จะเป็นตำส้มตำก็ได้
อืม
อ๋อ
ตำส้มตำได้ทุกอย่างอะค่ะ
น่าสนใจมาก
โอ้
สดๆแกงส้มเนื้อปลากระพงค่ะเป็นปลาเป็นปลาตัวใหญ่อะค่ะ
นี่แกงส้ม ปลาพง
แต่เห็นว่าตอนเสิร์ฟคุณแม่บอกว่าคือไม่ได้เสิร์ฟมาเป็นแบบแกงส้มแบบสำเร็จที่สามารถทานได้เลยนะคะ คือคุณลูกค้าจะต้องเอามาเหมือนกับใส่ลงไปในหม้อเองยังไงคะคุณแม่
ค่ะ ก็ให้ลูกค้าใส่เองเอ่อตามใจเลยอะค่ะแบบ
ร้อน
ค่ะ
อืมก็คือ
คือน้ำแกงก็ร้อนแล้วก็ผักเราใส่จานมาให้ลูกค้าเติมเองร้อนๆมันจะกรอบอร่อยอะค่ะ
ๆอืม
อ๋อใช่เพราะบางทีผักพออยู่ในน้ำร้อนเกินไปมันสลดเกินไงคะ
ค่ะ ค่ะ
มันสนุกมันสนุก
ต้องต้องใส่เดือดๆแล้วทานเลยมันจะ
อืม
ใช่มันจะ
กรอบค่ะ
ใช่
กรอบอร่อย
ค่ะ ค่ะแล้วด้านหน้านี้อะไรคะคุณแม่
เป็นหอยตลับผัดโหระพาเป็นเป็นอาหารที่ร้านนี่ลูกค้าสั่งทุกโต๊ะเลยค่ะ
และเมนูนี้อะไรคะคุณแม่
ได้อะไรต่อ
อันนี้ก็เป็นยำผักกระชับเหมือนกันแต่เป็นกุ้งสดอะค่ะ
ใช่ค่ะท่านดร
ทีนี้
ชิมก่อนเลยไหมคะ
หิว หิวแล้ว
หิว โถงั้นชิมเลยดีกว่ายำผักกระชับกุ้งสด
หิว ใช่
นะคะ
ทานกุ้งแล้วอารมณ์ดี
<laughs>
ของผมต้องลอง
อืม
หอยตลับสักหน่อย
สดมากค่ะสำหรับแกงส้มก็คืออันนี้เราใส่ปลากับน้ำแกงส้มไปแล้วนะคะที่ที่เหลือทีนี้เราก็ต้องใส่ผักกระชับลงไป
นี่ ใช่ใส่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะใส่ใส่ไปเลย
น้องสีนวลถูกต้องไหม
ถูกแล้วค่ะ
เอาละแต่งั้นเราก็ตักเลยนะ
อ๋อ
จ้ะ
โอ้น่าสนใจมาก
คุณแม่ค่ะร้านนี้เปิดมานานแล้วหรือยังคะ
เอ่อยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะสมัยก่อนอยู่ที่ชายหาดแหลมแม่พิมพ์ค่ะ
อืม
โอ้รสชาติดีมากเลยรสจัดเผ็ดมาก่อนเลยเปรี้ยวตาม
ค่ะ
แล้วก็มาได้ความหวานของผักกระชับเข้ากันได้ดีมากครับท่านผู้ชมครับแหมถ้าอร่อยแบบนี้น้องจิ๊บ
ใช่ค่ะ เราต้องมีของให้
นี่ อันนี้ ใบเกียรติบัตรรับรองความอร่อยห้าดาวกับสิบสองเมืองต้องห้ามพลาดครับเท่านั้นยังไม่พอครับก็มอบผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ครับ
และนอกจากนั้นนะคะยังมีผลิตภัณฑ์จากง่วนเชียงมอบให้นะคะ
ครับ
รวมถึงผลิตภัณฑ์จากหนองโพค่ะ
ครับ
โอ้โหวันนี้นะคะได้มาเที่ยวที่ภาคตะวันออกและยังได้ทานอาหารอร่อยๆแบบนี้ที่มีความสุขค่ะ
มีความสุข
ใช่แต่ว่าเห็นบอกว่าท่านดรเองมีภารกิจต่อ
ใช่ต้องไปเดินตลาดหน่อย
อืมวันนี้
ที่คลองใหญ่ที่คลองใหญ่
มีเมนูพิเศษทำอีกแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องให้ท่านดรทานให้อิ่มก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปนะคะ
ได้ครับ
โอเควันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่ศรีนวลมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
กั้งสดครับผม
อ๋อ
อันนี้ผมจะซื้อกั้งสำเร็จเลยที่เขาสดๆที่นี่เขาลวกแล้วก็แกะเนื้ออย่างเดียวขึ้นมาครับ
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
เลือกยังไงอะคะสงสัยมาตั้งนานแล้วอะ
นิ่มทุกลูกเลยครับ
ยกโขยง หกโมงเช้า Start Up เอ อี ซี ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์กะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี
ต้นตระกูลผมแต่
ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตราหมอเสง
ไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากบนนอน
ปลูกพืชระยะสั้นใช้เมล็ดพันธุ์ตราสอนแดง
ติดตามสนุกสนานผ่านพบ อาจจะมีหลายช่องก็ตามหก
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสตราง่วนศูนย์
ชิมเข้าไปชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเรานะคะกับช่วง
ทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง
เย้ ทางด้านนี้นะคะด้านขวามือเปิ้ลนะคะเป็นกลุ่มเทศบาลนะคะนำโดยนายวีรศักดิ์ประทีปารยกุลนะคะเป็นที่ปรึกษานายกนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถัดมานะคะก็คือคุณสิทธิกรนะคะเลิศสิทธิกุลเป็นเลขานายกเทศมนตรีตำบลคลองใหญ่และคณะนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะสวัสดีค่ะกับคุณวันประภานะคะเป็นผู้อำนวยการทททสำนักงานตราดค่ะ
สวัสดีครับ
เจ๊ปึงคะวันนี้เรามีเมนูอะไรบ้างคะ
วันนี้เมนูเป็นผ้ามังคุดกั้งสดครับ
ผ้ามังคุดกั้งสดนะคะน่าสนใจมากๆเลยไม่เคยชิมมาก่อนเลยตื่นเต้นแล้วอยากไปดูวัตถุดิบกันพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วไปเลยค่ะ
ยุคนี้มันต้อง
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงกันในวันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดค่ะและคณะชาวยกโขยงก็มาอยู่กันที่ตลาดสดเทศบาลตำบลคลองใหญ่ตลาดแห่งนี้ถือว่าเป็นแหล่งรวมอาหารที่สำคัญของชาวคลองใหญ่ที่มีสินค้าให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นผักสดๆอาหารทะเลจากท้องทะเลอันอุดมสมบูรณ์หากท่านผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดตราดก็อย่าลืมแวะมาที่ตลาดคลองใหญ่กันนะคะรับรองว่าคุณจะต้องหลงรักชาวคลองใหญ่เหมือนพวกเราแน่นอนค่ะ
ยืนอย่างออกไปยกขยง
โอ้โหของขายเต็มไปหมดเลยวันนี้เราซื้ออะไรบ้าง
เป็นผ้ามังคุดกั้งสดครับผม
อ๋อ
วันนี้ผมจะซื้อกั้งสำเร็จเลยที่เขาสดๆที่นี่เขาลวกแล้วก็แกะเนื้ออย่างเดียวขึ้นมาครับ
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับแล้วใส่ใส่ถุงเต็มก้าเลยครับเรื่องประหยัดครับประหยัดครับอันนี้กั้งนี้เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
เมนูนี้เป็นเมนู ผ้าผ้ามังคุดกั้งสดตอนนี้ว่าผมจะซื้อมังคุดมังคุดขายไงครับ กิโลละห้าสิบโอเคครับผม
เลือกยังไงอะคะสงสัยมาตั้งนานแล้วอะ
นิ่มทุกลูกเลยครับที่นี่แล้วมังคุดที่นี่ใช้ได้ทุกลูกเลยครับ
ไซส์นี่เราควรจะใช้ไซส์ไหนที่เหมาะ
ผมไซส์ไหนก็ได้เพราะที่นี่คือเราซื้อกับนิ่มนิ่มนิ่มรอบรอบใช้ได้เลย
อันนี้ก็น่ากินมาก หกสิบบาทใส่เลย
จริงด้วยเนอะนิ่มทุกลูกเลย
โอเคครับผมขอบคุณ
ไปซื้ออะไรต่ออีกคะ
แล้วไปซื้อของแห้งครับผมครับไปเลยครับ
ของแห้งเนาะไป
ครับ
เชฟพึ่งคะวันนี้เราจะซื้ออะไรคะ
เครื่องปรุงผมใช้น้ำพริกเผาอย่างเดียวเลยครับผมวันนี้เมนูนี้ผมใช้สูตรสองต้มยำครับอันนี้
ต้มยำ
ตาพันท้ายนรสิงห์ครับ
ค่ะแพงไหมคะกระป๋องเบลอเบล่า
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบเอง
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับเมนูนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ
แค่นี้เลย
แค่นี้
ครับผม
ไปเตรียม เดี๋ยวจะพาน้องเปิ้ลเขาไปคุยซะก่อน
ฮะคุยอะไรคะ
ไปคุยเคล็ดลับมันเลย
อุ้ยจริงเหรองั้นรีบไปเลยรีบไปรีบไปรีบไปไปแอบเอาเคล็ดลับตอนนี้ก็หายน้ำแล้วค่ะด็อกเตอร์ ทำอะไรให้หนูทานชื่นใจชื่นใจหน่อยได้ไหม
วันนี้มีเคล็ดลับเหมือนกัน
ฮะเคล็ดลับอีกแล้วอะไร
เคล็ดลับจะเอาน้ำจิ้มบ๊วยเจีย
ไปทำอะไรอย่าบอกให้หนูกินน้ำจิ้มนะ
ใช่แล้ว
ฮะ
มาทำเป็นน้ำบ๊วย
จริงเหรอแล้วมันจะอร่อยเหรอคะ
มันอร่อยมันอร่อย
ไม่เชื่อต้องชิมก่อน
แต่ว่าน้ำบ๊วยของ ของด็อกเตอร์จะเป็นม็อกม็อกเทล
อ๋อม็อกเทลก็คือไม่มีแอลกอฮอล์
ใช่คือใส่โซดา
ค่ะยังไงอ่ะแน่ใจเหรอคะว่ามันทานได้หนูไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันทานได้
มันทานได้เนี่ย
จริงเหรอทำยังไงอ่ะ
ใส่เลย
ให้หนูชงเหรอคะ ใส่ไป
ใส่เลย
เยอะไหมอ่ะ
เอาเอาให้มันอัตราส่วนเท่ากัน
งั้นเอาประมาณ
พอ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 เอาละพอแล้วนะ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวด็อกเตอร์เติม
อ๋อใส่โซดา
ใส่โซดาลงไป
เยอะไหมคะ
ใส่เท่ากัน
อ๋อ
นี่เพื่อให้มัน
อัตราหนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่ง
นี่เรียบร้อยแล้ว
เอา
ละใส่เสน่ห์ปลายจวักสักหน่อย
นี่หนูต้อง
ค่อยๆ
ต้องเต้นด้วยอย่างเงี้ยป่ะคะแบบ
ไม่ต้องไม่ต้องถึงขนาดนั้นเอาเดี๋ยวเลอะ
ได้เลยค่ะ
รับประกันคุณภาพ
แต่มันหน้าตาดีนะคะเนี่ย
ใช่ด็อกเตอร์ไม่เคยหลอกใคร
เสร็จแล้วด็อกเตอร์
เสร็จแล้วเทเลย เอาละอัพเรียบร้อยวางเก็บ เก็บนี่นะ
ค่ะ
มา อ้าวคนเล็กน้อย ลองชิมดูน้ำบ๊วย
ชัวร์นะด็อกเตอร์
ชัวร์ ใครจะไปหลอกคนสวย เอาละชิมได้ไม่นานหรอก
อร่อยจริง
เพราะว่าเชฟปึงเขารอแล้ว
อ้าวเหรอคะจริงเหรอขออีกสักอึกได้ไหมอ่ะ
ได้เลย
งั้นไปหาเชฟปึงกันดีกว่า
รับรองไม่มีท้องเสีย
โอเคโอเค
ของเขาถูกหลักอนามัย
ชื่นใจจริงๆค่ะเหมาะกับหน้าร้อน
ไปเราไปกันดีกว่า
คือเป็นครั้งแรกที่ได้ชิม ยำใส่มังคุดแล้วเป็นครั้งแรกที่ทานกั้งโดยไม่ต้องมานั่งแกะนั่งปอกเลยนะคะ
ยกโขยง หกโมงเช้า Start Up เอ อี ซี ช่วง Tasty Tasty ชิมขโมงโฉงเฉงสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบหกโมง
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
ยกกันไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากบนนอนตื่นสาย
ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
ช่องสามสารนาติดตามสนุกสนาน
ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน
ตามหกโมงดูช่องสามหลายรายการ
ค่ะและตอนนี้นะคะกลับมาสู่ช่วงที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะกับช่วง ชิมขโมงโชงเชงเย้ ค่ะและตอนนี้นะคะเชฟปึงนะคะรอเราอยู่แล้วนะคะกับเมนูอะไรคะวันนี้
วันนี้เป็นเมนูผ้ามังคุดกั้งสดครับส่วนผสมของผม
มีอะไรบ้างคะ
น้ำมะนาวครับ
มะนาวสะระแหน่หอมแดง ตะไคร้ใบมะกรูดซอยนะคะพริกขี้หนู น้ำปลา
หอมเจียวครับ
หอมเจียว
ใช้ พริกเผาครับใช้สูตรสองตาพันท้ายนรสิงห์ครับ
ค่ะน้ำพริกเผานะคะ
นี่ผมพร้อมครับผมผมเริ่มยำเลยครับ
พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะมะนาวเทลงไป สองช้อน
สามช้อน
ต่อไปนะคะใส่มะนาวแล้วก็ใส่น้ำปลา น้ำปลาดีเอ้าตราดมีดีน้ำปลาด้วยเหรอคะเพราะว่ามีส่วนผสมของปลาอะไรคะเอาจริงเหรอหนูไม่เคยรู้เลยอ๋อ
ตามด้วย
ค่ะ อุ้ยต้องอร่อยแน่เลยเพราะว่าวันนี้ได้น้ำปลาที่รสชาติดีที่สุดของประเทศไทยเลยด้วยค่ะ
อันนี้ผมก็จะคนน้ำพริกเผาให้ละลายกับน้ำปลา
ค่ะที่สำคัญไม่ได้นะคะน้ำพริกเผานะคะตัวนี้เลยที่ด็อกเตอร์บอกหนูเนาะ น้ำพริกเผาสูตรสองนะคะกระป๋องนี้ค่ะสำหรับยำนะคะ
จากนั้นผมก็ใส่พริกขี้หนูซอยครับ
พริกขี้หนูซอย
แล้วแต่ชอบครับเผ็ดน้อยเผ็ดเผ็ดน้อยเผ็ดน้อยครับเผ็ดเยอะเผ็ดเยอะเลยครับ
มันไม่เยอะลงนะเนี่ย
แซ่บ
เชฟเรานี่แซ่บ
งานนี้แซ่บแม่แน่นอนเลย แล้วก็ทางด้านนี้เป็นยังไงบ้างคะ มีอะไรให้เปิ้ลชิมมั่งตอนนี้คือยืนนานรู้สึกกระหายมีอะไรให้เปิ้ลดื่มบ้าง อ๋อเนี่ยค่ะโอ้ นมนะคะหนองโพนะคะ อืม ชื่นใจเลยเนาะแต่เช้าๆเนาะเราสุขภาพดีแต่เช้าเลยตอนนี้นะคะมังคุดตามลงไปแล้วนะคะพระเอกของเรานะคะกั้งลงไปแล้วต่อไปเป็น
หอมซอยครับ
หอมแดงซอยนะคะเทหมดเลย
หลังจากนั้นสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายผมใส่ใบสะระแหน่
คือเป็นครั้งแรกที่ได้ชิม ยำใส่มังคุดแล้วเป็นครั้งแรกที่ทานกั้งโดยไม่ต้องมานั่งแกะนั่งปอกเลยนะคะทานง่ายๆเองนะคะ
ขั้นตอนสุดท้ายผมใส่หอมเจียวที่ผม
อ๋อโรยหอมเจียวเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูพลากั้งมังคุดค่ะ เอาทุกๆคนพร้อมชิมกันหรือยัง เย้ถ้างั้นเราไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
ต้นตระกูลของแขก
เชิญทานเลยครับ
ได้เลยค่ะ อืมค่ะเป็นยังไงบ้างคะอร่อยไหมคะ
อร่อย
ไปให้ครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะชิมกันเรียบร้อยแล้วอร่อยไหม อร่อย อุ๊ย ฮิใหญ่ด้วย มาตราดเนี่ยต้องลงท้ายด้วยฮิใช่ไหมฮิ ใช่ โอเคค่ะ และที่สำคัญนะคะขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ร่วมสนับสนุนการเปิดประตูสู่ เอ อี ซี โดยผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตราหมอเสงบริษัทปตทจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์กะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดีปลูกพืชระยะสั้นใช้เมล็ดพันธุ์ตราสอนแดงผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน เอ เจ Music Box ผลิตภัณฑ์ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
แล้ววันนี้นะคะขอขอบคุณนะคะเทศบาลตำบลคลองใหญ่นะคะขอขอบคุณตลาดสดเทศบาลตำบลคลองใหญ่นะคะขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดขอบคุณบ้านทะเลภูรีสอร์ทนะคะและพบทะเลรีสอร์ทค่ะค่ะและท้ายที่สุดนี้นะคะพวกเราขอกล่าวคำว่า
ยกโขยง
หกโมงเช้า Start Up เอ อี ซี เย้
โมงเช้าเราไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกโขยงหกโมงเช้า